สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการลองเล่นเน้นสนุก วันนี้นะครับอยู่กับพี่ลุงใจดีในเกม Nuclear Day ก็คือเกมเนี้ยเป็นเกมที่เหมือนเป็นเกมแบบ Survival เนาะเป็นเกมเอาชีวิตรอดนะครับ ก็ต้องบอกก่อนนะครับว่า รายการลองเล่นเน้นสนุกเนี่ยเป็นรายการที่จะพี่ลุงเนี่ยจะพาไปรู้จักเกมใหม่ๆเนาะ ที่เพิ่งออกมาเรื่อยๆนะครับแล้วก็จะมาคล้ายๆกับว่าลองเล่นไปด้วยกันนะครับ ซึ่งพี่ลุงยังไม่เคยเล่นเกมนี้มาก่อนนะ มันก็จะเป็นการ ไปเจอกับเกมนี้เป็นครั้งแรกไปพร้อมๆกันเลยนะครับ โอเคครับ เริ่มต้นด้วยการเริ่มเกมก่อนไหม <coughs> เริ่มเกมก่อนนะครับ เกมนี้ยังเป็น demo อยู่นะครับ แต่ว่าก็ค่อนข้างน่าสนใจนะ เอ๊ะเกมเล่นไงเนี่ย อ๋อเราเดินนี่เหรอ แล้วก็ อ้าว อ๋อเราก็จะเก็บของได้นะครับ Take all ครับเก็บของทั้งหมดนะครับ อุ๊ยเราเจอ workbench นะครับ เราคลิกตรงนี้เพื่อคราฟของได้เหรอ ดูในกระเป๋านิดนึงครับว่าเรามีสกอตเทปไหมเหมือนเราจะไม่มีนะ ไม่มีสกอตเทปนะครับเนื่องจากว่ามันเป็นเวอร์ชั่นแรกนะครับมันก็เลยจะยังไม่มี เนื้อเรื่องเนาะ pick lock นะครับ เราใช้กุญแจครับแก้นะครับเพื่อเปิดล็อกเกอร์ แล้วกุญแจเราก็หมดไปแล้วครับผม เอาของทุกอย่างมานะครับ <coughs> เราคุ้ยขยะเพิ่มครับ ดูว่ามีอะไรหรือเปล่าตอนนี้เราต้องการเทปนะ อ้าวไม่มีอะไรเหรอ มีดิปะโทเกมมันช้านิดนึงนะครับ ตกใจเลย Electronic Panel นะ คืออะไรครับเนี่ย แล้วถ้าเราวิ่งไปทางซ้ายสุดจะเกิดอะไรขึ้นไหมหุ้ยมี ก็มีของอยู่นะ Take all เก็บมาให้หมดได้ไหมไม่ได้นะครับ อ๋อมันเหมือนแบบชั้นวางของมันเหมือนแบบที่ฝากของอะนะ ลองดูอันนี้นะครับ อ๋ออันนี้มันเป็นเหมือนแบบ คำทักทายจาก developer นะครับ แล้วอันนี้ล่ะ อันนี้เป็นเนื้อเรื่องครับ ก็เหมือนกับว่านะครับ มีการติดเชื้อเกิดขึ้นนะครับ6 เดือนที่ผ่านมาแล้วนะ ต้องบอกก่อนว่าถ้าพี่ลุงเนี่ยแปลผิดต้องขออภัยนะครับใครแปลถูกก็พิมพ์บอกพี่ลุงหน่อยแล้วกันนะพี่ลุงก็ไปเอาที่ตามที่พี่ลุงเข้าใจไปก่อนนะ อันเนี้ยเป็น character ของเรานะครับเขาชื่อว่าแอนดริวนะ เขาเกิดใน basement apartment of building เหรอ แล้วก็แอนดริวเนี่ย เขาหนาวแล้วก็หิวนะ แล้วเขาก็ไม่สามารถที่จะ มีชีวิตได้หรอ ถ้าเกิดเป็นอย่างนี้ต่อไปนะเขาจะไม่สามารถมีชีวิตได้นะครับเราจะต้อง <coughs> ดูแลชีวิตของแอนดริว <laughs> นี่เราต้องมาเป็นพี่เลี้ยงของแอนดริวเลย <coughs> นะครับเนื้อเรื่องก็ประมาณนี้เนาะ ก็ประมาณว่าเราต้องแบบ เป็นคนบังคับแอนดริวเนี่ยแล้วก็ทำให้แอนดริวเนี่ยมีชีวิตรอดนะครับ เริ่มแรกเลยเนี่ยเขาบอกว่าให้เช็คก่อนคือเราต้องไปเช็คของต่างๆก่อนนะ ตามมุมต่างๆนะครับ ก่อนที่จะออกไปข้างนอกเพื่อหาทรัพยากรเพิ่ม นะครับ เขาบอกว่าให้อ่าน ทุกอย่าง ในไดอารี่ ของแอนดริว มันเหมือนจะเป็นไกด์นะไดอารี่เนี่ย ประมาณนี้ครับ ไม่เป็นไร ค่อยๆทำไปครับค่อยๆเล่นไปเนาะอันนี้เป็นเตียงนอนนะ นี่น่าจะเป็นตู้ใช่ไหม นี่ประตูออกข้างนอกแน่เลย ก่อนอื่นเลยก็เราก็ต้องมาเคลียร์แถวๆนี้ก่อนนะครับ มีอะไรคลิกได้ไหม ไม่มีครับอันนี้น่าจะเป็นเตาอบนะครับ Fire up oven อ๋อเขาต้องการให้เราจุดไฟที่โอเว่นก่อนนะซึ่งเตาอบเนี่ยมันต้องการใช้ไม้นะครับ เราต้องไปเอาไม้ออกมาก่อนนะ เทคออกมาครับ เอาออกมาสัก3อันก็พออย่าเอามาเยอะครับเดี๋ยวหมดนะครับนี่คือซ้ายมือบนนี่ก็คือ quest นั่นเองพูดง่ายๆ เหมือนเป็น quest ให้เราทำตามอ่ะเนาะ ไปครับเราก็ต้องไปเปิดเตาอบก่อนนะ สร้างความอบอุ่นให้กับร่างกายของเราครับอ้าวใช้ไม้4เวรกรรม ไม่พอเลย แล้วก็สมุดสีเหลืองๆนั่นก็คือไดอารี่นะครับที่เขาบอกเอาไว้เนาะ เอาไม้อีกเพิ่มอีก น่าจะพอนะ มา ก่อนที่จะ เปิดเตาอบนะครับ เราขอดูพี่ลุงขอดูไดอารี่ก่อนไหม อ๋อในไดอารี่มันจะมีบอกนะครับว่า เราต้องทำอะไรบ้าง เนาะ อันนี้คือให้ไปสำรวจโรงพยาบาลนะครับอันนี้ให้จุดไฟที่เตาอบ จัดไปครับ เอา ยังไง ยังไงสิ มันจุดไฟยังไงเนี่ย พี่ลุงก็มีไม้อยู่ในนี้แล้วนะมีไม้2อัน ต้องใช้ไม้4อัน สรุปก็คือหยิบมาไม่พอเหรอ นี่มันอะไรกันครับเนี่ย งงไปหมดแล้ว เดี๋ยวนะครับก่อนที่จะไปถึงตรงนั้นนะ พี่ลุงก็ต้องสร้าง เน่ ขอสร้าง คีย์ลัดก่อนนะครับเพื่อให้มันเล่นง่ายขึ้นนะอ้าวยากเลยยากกว่าเดิมอีก <laughs> ยากกว่าเดิมอีกครับ เอาอันนี้ออกไป โอเค อันนี้ปิดไปครับเซฟไว้ครับ โอเคครับใส่คีย์ลัดเรียบร้อย นี่พี่ลุงก็จะใช้ คีย์บอร์ดบังคับได้แล้วนะ จะได้เล่นง่ายหน่อยนะครับ มา แล้วก็ เอามาให้หมดดีครับ เฮ้ยหมดแบบนี้มันก็เกินไปนะ ตัวเธอ เอาใหม่นะครับ ไม้มา4อันโอเค ไปครับ เฮ้ยทำไมสมุดยังเป็นสีเหลืองอยู่อ่ะ โอ้ หิวแล้วเริ่มหิวแล้วแป๊บเดียวเอง นี่จุดไฟ นี่เรียบร้อยครับเราจุดไฟเรียบร้อย นะครับเขาก็บอกว่าให้เราเนี่ย <coughs> create and put on a respirator นะครับ ให้สร้างเหรอ respirator คืออะไร นะครับ เราต้อง ใช้ dictionary แป๊บ <laughs> ไปสิ Respirator คือเครื่องช่วยหายใจครับผม เอาละครับ แล้วมันจะไปสร้างที่ไหนล่ะครับ เครื่องช่วยหายใจ อ๋อ เรามีเทป นะครับ แล้วก็มีไม้ โอเค เราน่าจะสร้างในนี้ได้มั้ง รีแพร์ไปก่อนครับ ซ่อมตู้นี้ขึ้นมาครับ เพื่อให้เราเนี่ยสามารถคราฟได้ นี่ไง นี่ไงครับ Respirator นะครับ เราต้องหาโคลสนะครับ 2 ชิ้น น้ำอีกชิ้น น้ำขวดหนึ่ง แล้วก็ Electric Tape อีก1อันครับ เดี๋ยวดูก่อนนะ โคลสเนี่ยมีพอดีเลยครับ น้ำขวดหนึ่ง ใช่ไหม น่าจะต้องน้ำอันนี้เปล่านะ เอาไปทั้ง2อันเลย ได้ไม่งง แล้วก็เทปอันหนึ่งโอเค ไปครับ แล้วเราก็สร้างอันนี้ขึ้นมา เรียบร้อย ไหน ไหนสิ use นี่ นี่ <coughs> ทำให้เราออกไปข้างนอกได้แล้วครับ เฮ้ย ใช้ได้ เขาบอกว่าให้เราไปที่ Grocery Store ครับ Grocery คืออะไร นะต้องพึ่ง Google อีกแล้วนะครับ <laughs> ร้านขายของชำครับทุกคน ให้เราไปที่ร้านขายของชำใช่ไหม ก็คือน่าจะเป็นช็อปอันนี้แหละนะ เรามีพี่ลุงมี Energy อยู่ 25 นะครับ เราจะไปร้านขายของชำเราต้องใช้ Energy 20 นะ เลือกร้านขายของชำแล้วก็ move ไปครับ นี่ เขาบอกให้เราเนี่ย ค้นหาเลย ค้นหา area ทุก area หุย ตะปู ไม้ ใบมีด เทคออกไว้ก่อนเลย อันนี้คืออะไรเนี่ย อ๋อ เศษเหล็ก โห หุยนี่อะไรอ่ะ เหมือนจะเป็นไส้กรอก ก็ต้องเก็บไว้นะครับ แย่แล้ว เหมือนจะเต็มแล้ว เหมือนจะเต็ม Timber นี่เราอาจจะต้องทิ้งไว้อันหนึ่งนะครับ เพราะถ้าเราเอาทุกอย่างเนี่ยเราอาจจะไม่พอนะ เทปนี่หมดแล้วนะครับยังไงก็ต้องเอาไว้ แล้วก็ขนมปังนะ อ้าวเทปซ้ำได้นะครับ ตะปู ซ้ำได้โอเค น้ำโอ้ยน้ำซ้ำได้ ขวดเปล่านะครับน้ำขวดเปล่าอันนี้ซ้ำไม่ได้นะครับ เอาไงดี เศษไม้เหมือนในบ้านเรายังมีเยอะอยู่นะ งั้นเราเอาเศษไม้นี้เก็บไว้ดีกว่าแล้วเราก็เอาขวดเปล่ามาอีกอันนึงครับส่วนอันนี้ที่บ้านพี่ลุงยังมีอยู่อีก2อันนะ ขวดที่ใส่น้ำที่สกปรกนะ อ้าวแจ่มครับ ชิลเหรอ นี่คืออะไรอ่ะ สับสวิตช์เหรอ เขาบอกให้เราตรวจสอบอ่ะเนาะ สับหมดเลยไหม อ้าวผิด ตรวจที่ศพดูนะครับเอาวะ มีมีดว่ะ เราเอามีดมาเลยแล้วกันนะเราจะได้ไม่ต้อง เสียเวลาไปหาอาวุธนะครับ Read the note เขาบอกให้ read the note แล้วนะครับ อ๋อหมายถึงโน้ตที่ได้มา นี่ครับอ่าน ดู นี่คืออะไรเนี่ย <coughs> เขาบอกว่าอะไรเนี่ยเขาบอกว่าอะไรนะ เหมือนเราอยู่ในค่ำคืนที่แม้แต่ครัวเนี่ยก็เป็นน้ำแข็งอ่ะช่วงเวลาแห่งน้ำแข็งอ่ะ หรือว่า <coughs> ความเลวร้ายนี้มันจะ อยู่คงอยู่ตลอดไปอย่างเงี้ยเหรอประมาณเนี้ยเนาะ แล้วก็มีคุณผู้หญิงคนหนึ่งเข้ามานะครับเธอสัญญาว่าเธอจะให้ความสุขกับทุกคน แต่ อะไรอ่ะ คืออะไรอ่ะ แต่เหมือนเธอก็ใช้หินนะทุบ ไปที่ตาเหรอ We fight for 50 heart of Medusa Betray and broken our tie เหมือนแล้วก็ไม่เกิดการต่อสู้กันนะ แล้วก็มี3คนนะครับ ที่ยังมีที่เป็นพวกเดียวกัน เหมือนเป็นความจงรักภักดีต่อกันนะเนาะ <coughs> และอีก6คนเนี่ยก็ แปรพักเหรอ อีก6อ๋ออีก3คนอยู่ด้วยกันใช่ไหมอีก6คนก็คือ offense เนี่ยโจมตีพวกเรา โอ้พี่ลุงอยากแปลโดยละเอียดมากเลยนะแต่ว่า part นี้เป็น part แค่แบบทดลองเล่นนะครับเพราะงั้นขอแปลแบบไม่ละเอียดแล้วก็ข้ามไปเนาะ อันนี้นะครับโน้ตอันนี้คืออะไรนะครับ อันนี้คือ มีผู้หญิงคนหนึ่งป่วยนะ เวลานี้เป็นเวลาที่ต้องออกไปข้างนอกร้านขายของชำใกล้ๆนะ เขามองหา สิ่งของต่างๆ แล้วเขาก็มองเห็น กระเป๋าใบหนึ่งอ่ะที่อยู่ข้างนอกอ่ะ แล้วก็ไปเห็นกล่องกล่องหนึ่งบางที ของในนั้นอาจจะยังไม่ถูกแตะต้อง ฉันรู้ว่ามันมีความเสี่ยง เธอบอกให้ฉันรออยู่ที่นี่ ฉันก็เลยบอกเธอว่าอ่ะเอาวิทยุไป <laughs> เฮ้ยทำไมไม่ออกตัวช่วยปกป้องบอกว่าจะไปแทนล่ะ นาว แล้วก็ตอนนี้ เธอก็ส่งสัญญาณกลับมาแล้ว แต่เธอดูกังวลมาก ฉันก็เลย แบกกระเป๋าใบใหญ่ไป ถ้าฉันไม่ได้กลับมาแล้วก็จบแค่นี้เหรอ งงๆแต่เหมือนจะเป็นเนื้อเรื่อง ที่ค่อนข้างน่าจะให้อ่านตามนี้เนาะ นี่ไง แล้วเขาก็ให้เราเนี่ยไปเปิด ประตูไฟฟ้าเนาะ ของเต็มนะครับ มันมีคำใบ้เหรอ อ๋อ นี่ไง สลับนะครับ ขึ้นลง ขึ้นลง ขึ้นลงลงขึ้นเหรอ ขึ้นลง ขึ้นลง ขึ้นลงลงขึ้นนะ แล้วก็เปิดครับ อ้าว อีอย่างนี่ <laughs> เอาใหม่ ขึ้นลง ขึ้นลง ขึ้น ก็ถูกแล้ว ลงลงขึ้นน่ะ ขึ้นลง ขึ้น ลง แล้วก็ขึ้น แล้วก็ลงลง แล้วก็ขึ้น ทำไมไม่ถูกอ่ะ ขึ้นลง ขึ้นลงก่อน ขึ้นลง ขึ้นลงก่อน ใช่ไหม แล้วก็ขึ้น ลงลงขึ้น แล้วก็ขึ้น ลงลงขึ้น ก็ถูกแล้วนะ อีกที พี่ดอก หรือสับกัน เฮ้ย ตอนนี้แบบหัวใจเราลดลงแล้ว แล้วเราก็หิวมากขึ้นด้วย ไหนดูหน่อย Highlight word can help you solve the puzzle อ๋อ มันสลับเบอร์ ขึ้นลง ขึ้นขึ้นลง ขึ้นขึ้นลงเหรอ ขึ้นลง ขึ้นขึ้นลง ขึ้นขึ้นลง เฮ้ย ผ่านเฉย สุดยอดไปเลยครับ ก็ดีนะ ที่แบบว่าเกมมันก็ไม่ได้ยากจนเกินไปนะ อ้าว แล้วไงต่อ Exterminate the electrical panel Electrical panel อยู่ตรงไหนครับเนี่ย จะตายแล้ว ขอกินขนมปังก่อนได้ไหม แจ่มไปเลยครับ แล้วก็ <coughs> อันนี้น้ำดื่มที่ดื่มได้เหรอ ขอดื่มน้ำหน่อย โอเคครับ เลือดจะได้ไม่ลดลงไปเรื่อยๆนะ โห น่ากลัวเหมือนกันนะเนี่ย ไปครับ แล้วเราจะเอากุญแจมาจากไหนล่ะ เขาบอกว่า พี่ลุงเห็นว่ามันจะต้องใช้กุญแจหนึ่งอันนะ เฮ้ย แบตเตอรี่เหรอ power drink นะครับ โผล่มาได้ยังไงไม่รู้ เก็บไว้ก่อนละกัน อ๋อ เมื่อกี้นี้เราเปิดเข้ามาในนี้แล้ว แล้วเราก็ต้องหยิบกุญแจออกมานะครับ แต่ว่า เนื่องจากว่า เราใช้ของไปแบบเต็มที่แล้วอะ กดใช้เลยแล้วกัน ไม่มีทางเลือกแล้วนะครับ เอ้าปะโทกุญแจมันคือ key item ไม่น่าใช้ของฟรีๆเลย หุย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 เกิดอะไรขึ้นเกิดอะไรขึ้น แผ่นดินไหว Run away เขาบอกให้หนีไปเออ ใจเย็นนะใจเย็น อย่าพึ่งถล่มลงมา แล้วก็ต้องกลับมาแบบนี้เหรอ กลับมาก่อนเลยแล้วกัน อ้าว go back เหรอ อ้าวแผ่นดินไหวหยุดแล้วเหรอ เฮ้ยเกิดอะไรขึ้น มีเรดิโอด้วย ทำไมอยู่ดีมีศพผู้หญิงคนนี้โผล่ขึ้นมาได้เนี่ย โหเอาว่ะ เอาเมื่อกี้พี่ลุงกลับไปก็ลืมเก็บของปะโท นี่คืออะไรครับเนี่ย โอ้ปลากระป๋อง โห ของโคตรดี กินเลย นี่ต้องกินแบบ ค่อยๆกินไปเรื่อย โอ้โหยารักษาโรค แล้วดูลังนี้น้ำเปล่า ดูลังนี้โอ้โหขวดเปล่าโคตรดีครับ โอ้โหนี่คือยาแบบพาราเซตามอลนะครับ เอาพารามาอันนึงแล้วกัน โหนี่มันคือแบบขุมสมบัติชัดๆอันนี้ก็คือตะปูนะ โหนี่คือไม้ นี่เราไปกลับไปกลับเพื่อขนของได้แบบรัวๆเลยได้จะดีมากเลยนะ <coughs> แล้วเขาก็ให้เรากลับไปแล้วนะ ก่อนที่จะกลับไปนะครับ คิดว่า <coughs> ลุงต้องเอาอาหารไปเพิ่มแล้วนะ หรือว่าจะกินให้หมดไปเลยดีเราจะได้แบบตุนอาหารที่เรามีเนี่ยให้มันโอเคก่อนนะ ใส่เข้าไปในนี้ครับ ใส่เข้าไปในนี้ครับ เราจะกินตุนแบบเต็มที่ แล้วก็ กินเพื่อให้แบบเรามีแบบ ความอิ่มเยอะๆไปเลยนะ นี่ไง ตุนไว้เยอะๆเลยครับ หมดแล้ว ไป quest บอกให้เรากลับไปที่ shelter ของเรานะครับ กลับครับ move มา แล้วเราก็ใส่ของทั้งหมดไว้เลยครับ โห เป็นไง โห เมื่อกี้ลืมอ่ะ ไม่งั้นนะโห กลับมาอีกทีนึงคือแบบ เต็มที่เลยอ่ะ แล้วก็ให้เปิดวิทยุนะครับ Radio on use เลยครับ แล้วก็ให้ไปที่เตียงครับ นอน สักกี่ชั่วโมงดี 4 ชั่วโมงไหม 5 ชั่วโมง 6 ชั่วโมงเลยแล้วกันนะครับ คนเราต้องนอนประมาณ 6 ชั่วโมงนะ นี่ ตื่นมาแล้วนะครับ โห มันเป็นเกม Survival ที่เล่นได้เรื่อยๆ แล้วก็เพลินๆนะครับทุกคน เอาละครับ วันนี้นะครับก็ขอจบ EP 1 แต่เพียงเท่านี้นะ ก็ถ้าใครชอบเกมแนว Survival แบบนี้นะครับ ก็โหลดมาเล่นได้นะครับ เป็นการโหลดแบบทดลองเล่นนะครับ เป็นเวอร์ชันทดลองนะครับ สามารถเล่นได้แบบเพลินๆนิดนึงนะครับ ใครแบบว่าภาษาอังกฤษไม่ได้เก่งมากเนี่ย ก็เล่นได้นะ เล่นด้วยการแบบเล่นไปแปลไปด้วย Google Translate นะครับ ก็สามารถเล่นได้ สบายๆนะครับ แล้วก็ค่อนข้างจะสนุกด้วยนะ สำหรับ episode นี้นะครับ ก็หวังว่าทุกคนจะชอบนะ ถ้าใครชอบก็อย่าลืมช่วยกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับพี่ลุงใจดีด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ลาไปก่อนแต่เพียงเท่านี้นะ บ๊ายบาย